I am survival in dangerous field. Grim Soul Survival by Richz9.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Grim Soul Survival นะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะไปฟาร์ม ของกันที่ ป่าสองกะโหลกกันนะครับ มันชื่อป่าอะไรนะ ป่าสนต้นเล็กมั้งนะครับ จะต้องไปเช็คกันอีกที แต่ก่อนจะไปเนี่ย เราขอเก็บของก่อนละกันนะ กุญแจที่ได้มาต้องเอาไปเปิดบ้านของ คนที่เราปล้นมาได้ใช่ไหม ไอ้ผู้รอดชีวิตที่เราจัดการไปแล้วอะแต่ว่าผมไม่มีระเบิด <laughs> เราจะไปปล้นได้ไหม ไม่น่าได้ แต่ว่ามันมีวิธีคราฟอยู่นะ แต่ว่าวัตถุดิบในการคราฟของผมมันไม่เพียงพอไง คือตอนนี้ก็ กะว่าจะทำตามเนื้อเรื่องไปด้วย แล้วก็จะเก็บเลเวลไปด้วยนะครับ เพื่อให้เราได้กระเป๋าเลเวล2กันนะ พอเราได้กระเป๋าเลเวล2แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปลุย Dungeon Forsaken กันนะครับ แต่มันมี quest ให้ทำ3อย่างนะ 1ก็คือ อะไรอะ เหมือนจะมีกิจกรรมลานประลองอะไรสักอย่างครับ กับ2ก็คือให้เข้าภาคีใดภาคีหนึ่งก็ได้ หรือจะสร้างภาคีก็ได้นะครับ ซึ่งภาคีนี่ผม add ไปแล้วนะ ชื่อว่า King Thai นะครับ เป็นของคนไทยนะ ของคุณ Ohio Boss นะครับ เป็นเพื่อนใน clan เกม Last Day on Earth นั่นเอง แล้วเขาก็เล่นเกมนี้เหมือนกัน เขาก็เลยสร้าง clan มา ผมก็เลย กดเข้าร่วมไปแล้วนะ แต่ว่ามันกดดูยังไงว่าเราเข้าร่วมไปแล้ว ชื่อ King Thai นะครับ KING แล้วก็ THAI นะ ลองแอดเข้าไปดูกันได้นะครับ ผมอยู่ในแคนนั่นแหละ ลองดูแล้วกัน ถ้าเข้าไปแล้วเจอชื่อผมก็แสดงว่าผมยังอยู่นะ <laughs> แล้วก็ อีก quest หนึ่งรู้สึกว่าจะต้อง เนี่ยลงชั้น2สุสานใต้ดินครับ เคลียร์ชั้น2สุสานใต้ดิน ตรงไหนอะ ไม่น่าจะใช่ Forsaken ใช่ไหม สุสานชั้นใต้ดิน อ๋อ ไอ้ตรงที่ผมไปตายมาตอนแรกๆป่ะ ที่ว่าผมไม่ได้พกอาวุธไปอะ ต้องสู้กับซอมบี้กี่ตัวไม่แน่ใจนะครับ ทีนี้ผมมั่นใจว่าผมน่าจะสู้ได้แล้ว เพราะว่าผม รู้แล้วว่าอาวุธอะไรควรใช้ประมาณไหนนะครับ แต่ที่แน่ครับกระบองสีแฉกไว้ลุยเลยอย่างเดียวก็ได้ <laughs> น่าจะจัดการได้อยู่นะ ตอนนี้เดี๋ยวขอเตรียมของเพื่อที่จะไปที่ป่าสนต้นเล็กกันก่อนนะครับ เอาก่อนจะไปเดี๋ยวไปค่ายเทวทูตก่อน จะเอา ศิลาสีส้มนะครับ ไปให้กับเซบาสเตียนนะ ไป เดี๋ยวตัดไปเลยครับ เซบาสเตียน เท่าไหร่แล้วอะจะ300แล้ว เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเล่นเรื่อยๆนะ เราพลาดโอกาสไปเยอะเลยอะที่เราไม่ได้เล่นช่วงที่ผ่านๆมานะครับ เทพเจ้าไม่สนใจ เทพเจ้าไม่ตอบรับคำขอพร อีกทีนึง เอ้า ต้องดูโฆษณาเฉยเลย ไม่เป็นไร ดูได้กี่รอบ ดูได้กี่รอบก็ไม่รู้นะ โอเคครับ เราก็ กลับบ้านก่อนแป๊บนึง เมื่อกี้ผมไปลุยที่ ตีนเขาเหล็กมาแป๊บนึงนะทุกคนนะ ได้ของมานิดนึง เดี๋ยวขอ แต่งตัวแป๊บนึงนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไปลุยที่ดงต้นสนกันได้แบบ ไอ้ป่าต้นสนกันได้แบบสบายใจนะ เพราะว่าผมเคยไปครั้งหนึ่งแล้วผมเจอไอ้ นางร้องไห้กับอัศวิน รอบนี้จะเจอหรือเปล่านั้น ผมว่ามันน่าจะเจออยู่แล้วล่ะ อย่างน้อยๆเนี่ยอัศวินก็น่าจะอยู่สักหนึ่งตัวนะ ส่วนเจร้องไห้ก็น่าจะมีเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยต้องเตรียมอาวุธไว้ให้พร้อมนะครับ ตอนนี้ผมคราฟดาบแล้ว ดาบเหล็ก ดาบเล็กสั้นเนี่ย ช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่ามันก็ ไม่ได้แรงเท่ากับดาบมือเดียว แต่ว่าถือว่าดีกว่ากระบองแล้วก็คานไม้นะ อนาคตก็น่าจะเอาบัฟเกี่ยวกับ ดาบสั้นมาถือนะครับ รู้สึกว่าณจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะ เกมที่ผมเล่นอยู่ณจุดนี้ก็คือ ยังไม่เข้าสู่ 10% เลยมั้งของเนื้อเรื่องในเกมนะครับ ดำเนินเรื่องกันไปอย่างช้าๆ เอื่อยๆนะ ชิวๆ ตาตอนย้อนกันไปครับ ไป เดี๋ยวเราเดินทางกันไปที่ ดงต้นสน เอ้ย ป่าสนเล็ก โอเค มันจะไปงงในชื่อ ป่าของเกม Last Day อะ ครั้งก่อนผมได้อาวุธดีๆมาด้วยนะ ครั้งนี้จะได้อะไรก็ไม่รู้ปะ ลุยกันครับ เช่นเคยนะ เราก็ต้องฟาร์ม ของรอบๆแมปกันไปก่อน ไม้หินแล้วก็หญ้าเช่นเคยนะครับ เบอร์รี่ทั้งสองชนิด แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ผมได้ ใช้ skill ของคานไม้อะนะ ทักษะครับ มันเลยทำให้ตีเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง ดังนั้นเวลาย่องมาตีซอมบี้ทางด้านหลังอะ ถ้าเป็นตัวขี้เลื้อนธรรมดาตีทีเดียวตายเลยนะ ถือว่าโอเคอยู่ ลดการใช้อาวุธไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ต้องค่อยๆเดินนะเราวิ่งไปไม่ได้เลยไม่รู้ว่าไอ อัศวินมันอยู่ตรงส่วนไหนของแมปด้วยไง ถ้าอัศวินมาผมจะใช้ดาบแล้วก็จะวิ่งรอบๆแมปอะ ค่อยๆหาไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็หลอมเหล็กกันไปเพลินๆนะทุกคนนะ แร่ทองแดงนะครับ มันไปตีกับศัพท์ของเกม Last Day ซากปรักหักพัง เฮ้ย กระจาดแบบนี้เหมือนจะมีของดีนะ น่าจะมีของดีกว่ากล่องอะ จากความรู้สึกนะครับเดี๋ยวขอดูก่อน ว่าใช่หรือไม่ อ่ะโอ้ยมีแจกันกับมีแร่ดีบุกครับเอาแร่ดีบุกไว้ก่อน ขวดแก้วก็เอาด้วย เอาไว้ใส่น้ำยาว่าแต่ไอ้น้ำยาสีขาวๆใสๆอะ ไอ้เดี๋ยวนะเขาเรียกว่าอะไรวะสุรากลั่นมั้งเอาไว้ทำอะไรครับในเกมนี้ มีใครพอทราบไหมครับ หรือว่าต้องเอาไปคราฟรวมกับอะไรอีกหรือเปล่า พอดีไอ้โต๊ะคราฟยาของผมมันคราฟได้แล้วไง มันได้สุเอ้ย ชื่ออะไรอะ กรีน แต่เราโจมตีเร็วกว่า เฮ้ยมีชุดแล้วก็มีดาบไดย่าครับ มันรู้สึกเสียดายนะเวลาที่กระเป๋าเราเก็บได้น้อยอะ แต่ว่าเขาก็ มีช่องแค่นี้เหมือนกันนะ อยากเอาดาบมาใช้เอาดาบก่อนได้ไหม เดี๋ยวถ้าชุดพังจะมาเอานะ เอ้ยตรงนี้ กดใช้ตีนนะครับ แล้วก็ฟาดแต่ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะเพราะว่ามีตัวเดินมาอยู่เนี่ยต้องระวัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมา นี่ก่อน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  อาวุธจะพังไงเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อนนะขอ ออกนอกแมปแป๊บนึงขอเปลี่ยนอาวุธก่อนครับ ไม่พร้อมไม่พร้อม ไปเข้าไปใหม่ได้ หมาไม่มาแล้วใช่ไหม โอเค ต้องไปใช้ทักษะ การตีหนักนะครับตรงกล่องอันนั้นน่ะนี่อันนี้อันนี้ เฮ้ย มานี่มานี่ไดรวูฟ ยังเก็บอะไรไม่ได้ ตีหนักปั๊บนี่แน่ ดีนะได้ทักษะนี้มานะครับไม่งั้นเราก็เปิดกล่องนี้ไม่ได้ โอเค ต่อไป ตรงนี้มีศพผู้วายชนนะครับ1คน เขาจะทิ้งอะไรไว้ให้เราบ้าง เก็บไว้ก่อน ไม่มีอะไร มีแค่ป้ายธรรมดา เรายังไม่เจอนางร้องไห้แล้วก็ยังไม่เจอกับ อัศวินนะครับ ไม่เจอตอนนี้ดีถ้าเจอแล้วรู้สึกว่า มันจะอันตรายต่อเรา นี่ผมไปดูในกลุ่มมาโหแต่ละคนชุดเกราะแบบ โอ้โห อลังการ นะ ซึ่งเข้าใจได้ว่าแต่ละคนเล่นมาอย่างยาวนานนะครับอันนี้ เราต้องไล่ๆตามเขาไปอ่ะเพราะว่าเราเพิ่งหัดเล่นใช่ไหม แต่ จากความรู้สึกของผมก็คือตั้งแต่วันแรกที่เล่นมาจนวันนี้ผมว่าผมมาไกลเหมือนกันนะ เริ่มเรียนรู้กับเกมนี้ได้เยอะขึ้นกว่าแต่ก่อน ช่วงนี้ฝนตกหนักมากเลยทุกคน อันนี้ก็คือฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับก็เลยต้องรีบทำคลิปก่อนเดี๋ยวไม่มีคลิปลงนะ จะพยายามทำคลิปลงให้ได้ทุกวันนะครับสำหรับเกมนี้ แต่ว่าเวลาลงเกมนี้จะอยู่ประมาณ ทุ่ม ถึงทุ่มครึ่งนะครับ อาจจะเลทไปบ้างนะ ตามการ render แล้วก็การอัพคลิปลง YouTube นะครับ ตอนนี้ อยากไปเข้าป่าแล้วก็เจอ เทพทั้งสามจังเลย อยากลองอัพไอ้นั่นมั่งอะ เทพโรคระบาดบ้างอะ ว่าจะไปช่วยเขาอยู่แต่ยังไม่รู้ว่าจะใช้อาวุธอะไรในการช่วยเขาดีนะครับ ผมว่าน่าจะต้องใช้อาวุธที่มี damage แรงๆ เพื่อที่จะช่วย เทพของเราในการ แต่ว่าแต่เขาจะไปสู้กันทำไมสองคนน่ะ <laughs> สามคนเขาสู้กันเรื่องอะไรอ่ะ ไม่ถูกใจเรื่องอะไรถึงได้มาต่อสู้กันในป่า ในเขาอะไรแบบนี้นะแต่วันนี้ยังไม่เจอนะครับ แสดงว่าผมต้องพกอาวุธหนักมาไว้สัก 1-2 อย่างแล้วล่ะ เพราะผมไม่รู้ว่าผมจะสู้ไหวหรือเปล่าไง ครั้งก่อนเคยสู้แล้วนะ ใช้กระบองในการสู้ สรุปก็คือหลังจากที่เราช่วยแล้วอะ พอเทพเจ้าแห่งโรคระบาดตายแล้วอะ คนต่อไปที่จะตายคือเรานี่แหละ ตายคาแมปเลย จำไม่ได้ว่า EP ไหน แต่ว่า EP นั้นน่ะตายแบบ โอ้ my god ตรงนี้มีกล่องนะครับ เผื่อได้อาวุธดีๆ เฮ้ย คัมภีร์ ช่วงนี้ต้องสะสมคัมภีร์ไว้ให้ครบครับ เราจะได้เอาไว้ทำคลิปอ่านคัมภีร์กัน อยากรู้เหมือนกันว่าเนื้อเรื่องแต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นยังไงนะ จะได้ทำ EP พิเศษนะครับ เจอแล้ว เจอแล้ว เจออัศวินแล้ว ต้องจัดการตัวอื่นก่อนแล้วค่อยไปจัดการอัศวินครับ ตรงนี้ล่ะ ไดวูฟอยู่นี่ เจอมีดสั้นไปหน่อย ยังไง ยังไง เจอฤทธิ์มีดสั้นไปหน่อย เรียบร้อยครับ มีดนี่มันดีจริงๆ เอ้ย ยังไง ยังไงวะ นี่ หลังจากที่เราได้ใช้มีดสั้นแล้ว เราลืมไอ้นี่ไปเลยอะ กระบองไม้ธรรมดา เพราะว่า damage จากกระบองไม้มันนิดเดียวนะ อุ้ย ได้ดีบุกอีกอันแล้วทุกคน 3 อันแล้วว่ะ เอาไปหลอมรวมกับ แร่ทองแดงนะครับ ได้บรอนซ์1อัน แล้วก็เอาแท่งบรอนซ์นี่ เอาแร่บรอนซ์ไปทำเป็นตะปูก็ได้นะ เอาไว้คราฟอาวุธคราฟชุดคราฟอะไรก็แล้วแต่นะครับ เยอะมากเลย แต่ต้องทยอยเก็บกันไปอ่ะ ต้องใช้ความอดทนเหมือนกันนะเกมนี้ เราจะสู้กับ สู้ไม่น่าได้ทุกคนอัศวินนะ เพราะอะไรหนึ่งคือที่เติมเลือดเราไม่พอครับ สองคืออาวุธตีแรงไม่มี มีกระบองสู้ไหวไหมวะ เราพอใจในสิ่งที่เรามีพอไหม เอาเท่าที่เราได้พอปะ เนอะ ยังมีเวลาที่ให้เราจัดการเจ้าอัศวินได้อีกตั้งเยอะ ขอเก็บของที่เหลือหน่อยนะครับ เอาเนื้อกลับบ้านเอาไปทำอาหารให้พ่อครัว ปึ๊บ นี่แน่ กวางหนึ่งตัว จิ้มก้นเลย ชวับเรียบร้อย เอาเนื้อก่อนหุยได้เนื้อตั้ง10ชิ้นเนี่ย อยากเก็บมากกว่านี้จังเลย แต่กระเป๋าไม่พอใส่ โอเคทุกคน ผมว่าผมกลับบ้านก่อนดีกว่า ไม่สู้กับอัศวินนะครับ ไม่อาวุธ ไม่เพียงพอแล้วก็ชุดใกล้จะพังแล้ว ไม่พร้อม ไปดีกว่า กลับบ้านดีกว่า ค่ายคนเถื่อน อุ้ย เกิดใกล้ด้วยนะ เอาไงดีอะเสียดายของอะถ้าตายมาทำไงวะ หรือเดี๋ยวเราวกกลับมาใหม่ดีกว่าเห็นปะ เนี่ยพลังงานยังพอมีเหลือครับ เดี๋ยวขอเก็บของก่อนแล้วเดี๋ยวไปใหม่ ช่วงนี้ต้องฟาร์มของเรื่อยๆอะ หลอมแร่ทองแดงไว้เพื่อทำชุดแล้วก็ทำอาวุธนะครับ เตรียมความพร้อมเพื่อจะไปลุย ชั้น2ใต้ดินของสุสานนะกับ Dungeon Forsaken นะครับ ชั้น2 เพราะว่าของหลายอย่างมันอยู่ที่ชั้น2นะ เห็นหลายๆคนบอกมา ดังนั้นเนี่ย ขอให้ได้เลเวล 55 ไวๆทีเถอะ ตอนนี้อยู่ที่ 53 หรือ 52 นะ นี่น้ำยานี่เอาไว้ทำอะไรทุกคน ไอ้น้ำยาสกัดเห็ด สุรานี่ครับ สุราเอาไว้ทำอะไรอ่ะ มันไม่ได้บอกว่าได้ทำอะไรอ่ะ หรือว่ามันต้องเอาไปผสมอะไรกับอะไรหรือเปล่า ใครทราบก็ช่วยอธิบายหน่อยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้านะครับผม ขอเตรียมของไว้ก่อนนะ คือเราไม่รู้ว่าไอ้ค่ายเถื่อนตรงนั้นนะมันมีอะไรไง หรือผมเคยไปแล้วผมลืมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเดี๋ยวขอพกอาวุธไว้ก่อนแล้วกัน ถ้าเจอโหดๆมาเราจะได้รอดกลับมาครับ แต่ว่าถ้าไม่รอดจริงๆเดี๋ยวผมจะลองปัดหน้าจอไม่รู้ว่าเทคนิคในการปัดหน้าจอเนี่ย มันจะใช้ กับเกมนี้ได้หรือเปล่านะ ถ้าเราสู้ไม่ไหวอะ ต้องมาดูกันนะครับ ถ้ามันใช้ได้ ก็จะได้บอกว่าใช้ได้ <laughs> ทุกคนจะได้สามารถใช้วิธีนี้ในการแก้ปัญหาของเกมนี้เวลาเราสู้ไม่ไหวได้ อ๋อ ด่านนี้ ว่าแต่เราสู้กับมันได้ไหมอะ ครั้งก่อนผมจำได้ว่าผมตายเพราะไอ้ตัวนี้แหละ ต้องไปทางไหนอะต้องเข้าก่อนใช่ไหมแล้วแมปก็มืดมากเลยอะใช้คบเพลิงไม่ได้ด้วยเพราะว่ามันมีไฟมันมีฝนตกนะครับ นี่ไงมาแล้วเดี๋ยวขอลองฟาดทีนะ เฮ้ยโอ้เข้า15แล้วผมต้องฟาดกี่ทีอะ แต่ผมอยากรู้นะว่าข้างในมันมีอะไรเดี๋ยวลองดูนะทุกคนถ้าไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวผมจะปัดหน้าจอทิ้งนะครับ ก็ถ้าปัดหน้าจอทิ้งก็คือ อาจจะจบเกมได้เลยนะก็บอกไว้ก่อนตรงนี้เลยว่า ใครมีคำถามอะไรหรือใครอยากแนะนำอะไรก็สามารถพิมพ์ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันมีตัวยิงธนูด้วยทุกคน แล้วของมันแจกตรงไหนอะของอยู่ตรงไหนก่อน แสดงว่าแมปนี้เราต้องแข่งกับเวลานะครับ แต่เนี่ยมันติดอะ ทำไมรู้สึกเสียดายอาวุธเดี๋ยวก่อนนะ โดนธนูยิง รอบทิศทางเลยครับ ตัวอะไรเนี่ยโจรป่าต้องโลก เฮ้ย เดี๋ยวแล้วของมาอยู่ตรงไหนอะค่ายคนเถื่อนครับแต่ไม่เห็นของมีพิษด้วย มีพิษหรือเราโดนพิษ โดนคำสาปหรือเปล่ามันคือคำสาปเหรอ ไม่รู้ มันมาแล้วเนี่ยมันมาแล้วต้องไปทางไหนวะ ติดอุ้ย นึกว่าตาย ชุดเสื้อพังแล้วครับ ติดไปทางไหนอะ เอาทั้งตันออกไม่ได้ด้วย ปัดหน้าจอปัดหน้าจอก่อนไงวะ อ่ะโอเค อ๋อปัดได้ทุกคน โอเค ของอยู่ครบ นะครับ ใช้เทคนิคปัดหน้าจอได้โอ้รอด
บอกตัวเองไว้ว่าฉันจะไม่ท้อและฉันจะสู้ต่อจนกว่าฉันจะไม่ไหว จะเก็บทุกคำดูถูกเปลี่ยนเป็นแรงบันดาลใจและฉันจะทำให้พวกนั้นได้รู้ว่าฉันนั้นก็ทำได้